นี่ค่ะ คนโสดหนึ่งคนนะคะ และคนโสดอีกหนึ่งคนค่ะ
ขาย
คนนี้โสดไหมคะ
ไม่
ไม่โสดค่ะ
อันนี้ไม่โสด
ไม่บอกค่ะ
ไม่เคยเห็นลุคนี้มาก่อน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบต้องไว้หนวดไว้เคราด้วย แล้วก็ต้องโหดขนาดนี้
ซาดิสด้วย
ซาดิสด้วย
ครับผม
ชอบนะครับผมชอบ
Fox นะคะ อัปเดตจากให้คุณผู้ชมจากหน้าจอนิดนึงเนี่ยนายไบเดนนำไป 129 เสียงแล้วนายทรัมป์อยู่ที่ 92 นะคะแต่ใจเย็นๆเราต้องดูเป็นยาว
ดีปากไม่แดง
ค่ะ
เอาเหรอ ฟันเต็มหน้า น้องมาทำอะไรที่นี่ครับ
จะพาลงลิฟต์ครับลิฟต์ไปทางนี้นะครับ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ บอดี้การ์ดคนใหม่นะคะ เอาเหรอ ฟันเต็มหน้าเลยครับ สุดหล่อ หล่อมาก เอาไหมคะบริการเต็มที่เลยตกพื้นไปแล้วนะ ว้าว
ตาพี่เต้ด้วย ตาพี่เต้ด้วยพี่เต้ตาวาว
เราจะผอมไปด้วยกันวันนี้ มันติดนะคะพี่เต้ไม่ได้กิน ขอบคุณค่ะ
เต้ไม่กินหรอกพี่กำอ้วนอยู่
อ๋อแล้วของอ้วน
ของเงี้ยเน้นๆ
ผลิตภัณฑ์ Caring
เราต้องใส่มูสก่อนที่เราจะได้
นี่ อันนี้ต้องมาร์กหน้าก่อนนะคะ
อันนี้มาคือประคบ จะดูเป็นการประคบเย็นนะ
อร่อยมาก โกหกทำไม
จริง
โอ้มาแต่เช้าเลย
ไม่เคยเห็นลุคนี้มาก่อน พอเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบต้องไว้หนวดไว้เคราด้วย แล้วก็ต้องโหดขนาดนี้
ซาดิสด้วย
ซาดิสด้วย
ครับผม
ชอบนะครับผมชอบ
เนาะไอ้นักโทษเจดนะเรียกแบบนี้ก็เรียกแบบนี้นะตามฉายานะ
โจรกลัวหน้าไม่ใสว่าไง
โจรตัวหน้าไม่ใส
ครับ
พี่หอยสงสัยเราต้องพักหน้านะ
ความจริงไม่ใช่ความจริงอะเขาเป็นแบบทานเขาเรียกว่าทานยาคลายเครียดเยอะเกินไปใช่ใช่ในเรื่องทานยาคลายเครียดเยอะเกินไปทำให้เขา
จินตนาการสูง
ประสาทแล้วก็แบบเป็นโรคเขาเรียกว่าโรคประจำตัวแต่ในเรื่องมันก็จะมีการพัฒนาการรักษาอะไรไปเรื่อยๆคงต้องใช้ใจ
ใช้วิธีการอะไรรักษา โอ้ย
ส่งมาไม่มี
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งครับขอ
Fox นะคะ
ครับ
อัปเดตจากให้คุณผู้ชมจากหน้าจอนิดนึงเนี่ยนายไบเดนนำไป129เสียงแล้วนายทรัมป์อยู่ที่ 92 นะคะ ใจเย็นๆเราต้องดูเป็นตัวอย่าง
ดีปากไม่แดง
เล่นอะไร
เอาเหรอ ฟันเต็มหน้าเลยครับ สุดหล่อ หล่อมาก มันติดนะคะจะไม่ได้กิน
ขอบคุณค่ะ
จะไม่กินหรอกพี่กำอ้วนอยู่
อ๋อแล้วผมอ้วน
ของเงี้ยเน้นๆ
หันข้างอย่าไปถ่ายตรง
เดิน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 
เอาให้เห็นพุงต้องเอาให้เห็นพุงถึงจะรู้ว่าตัวจริง
นี่ไง
อันนี้ตัวจริงแน่นอน
ให้เห็นพุงพี่ออสค่ะ
ไอ้พุงทำไม
ก็หันข้างไงไม่ได้นั่นเลย
สองสองด้วยนะ
จริงๆไม่มี
สองที่บ้านด้วยตึ๊ดตึ๊ดด้วยสลับไป
ไม่มี
ลุงแพ้วครับป้าขาว
เงียบนิดนึง
นะแจ่ม
ไม่ไปยืนเดี๋ยวไก่ขี้รถหัว
อะไรอ่ะ
แม่ทำมะม่วงให้กิน
แม่ ไปกินได้ข่าวว่าจะกินกันแต่เช้าแต่ว่าไปพื้น
บอกเขาที่ว่าไปทำอะไร ไปเอามาจากบ้านให้เนี่ย
เอาจริงเหรอ
กินยังไงวะเนี่ย
เปล่ามันจะต้องเอาเข้าฉาก
โอ้โห ระดับอาร์ตแบร์แล้ว
เออ เห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณมากนะ แต่เสียใจมะม่วงไม่